ครับ แปดโมงสี่สิบห้าให้นักกีฬานะครับ มาเตรียมตัวที่สนามได้เลยนะครับ เราจะ standby แปดโมงสี่สิบห้าเราจะเริ่ม เข้าสู่การรายงานตัวครับ และเก้าโมงเช้าเราแข่งขันพร้อมกันหมดเลยครับ
แป้นรู้จะยังไงดีก็แป้นชนะแล้วต้องมาเจอกันเอง บอกจะประมาทนะของแป้นจริง ว่าถ้าผีเข้าขึ้นมาแป้นก็ใกล้เคียงกันเกินนะเคยเห็นไหม ประมาทเลย
ก็ไม่รู้ว่าไม่ซื้อให้
สบายไปไหมครับลูก ลูกครับ
ฟาเบอร์
พร้อมแค่ พร้อมกี่คะแนนครับ
พ่อครับสองอย่างนะฟาเดอร์บี้กับไอ้ถิง
แต่ต้องเตะให้ดีนะ
ตอนนี้พร้อมกี่คะแนน
ไม่ พ่อบอกเลยถ้าชนะได้สเลอร์บี้
โอเคใครชนะได้ Slurpee กับไอติม
สองอย่าง
สิบคะแนนพร้อมกี่คะแนนครับ
พ่อแม่พ่อครับไม่นับเตะเบาหรือเร็วนะ
แต่ต้องชนะโอเค
สิบคะแนนพร้อมกี่คะแนนครับ
สิบ
สิบล้านโอเค
ล้านล้าน ขอมาพันหมื่นแสนล้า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 น
พี่แฮมยายแอดเยวันป้าสานะแอมใกล้จะถึงแล้วครับ นะอินดี้ก็กำลังมา
เมื่อเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะ
นี่ครับพันครับ
มาหาพลังสักทีอ่ะ
ใกล้จะถึงแล้วหาที่จอดอยู่มั้ง
แม่หา
ประกาศจากสนามบูเซ่นะครับ นักกีฬาที่แข่งในสายสนามเจที่เป็นสายสีนะครับ เราจะแข่งขันถึงแค่สายเขียวนะครับ สนามสายสี่ภูมิเซ่ครับแข่งถึงแค่สนามถึงแค่สายเขียวนะครับ ส่วนสนาม สายดำนะครับ เราจะแข่งถึงสายดำทั้งหมด แล้วก็พักรับแล้วแบ่งบ่ายจะแข่งภูมิเซ่ฟรีสไตล์ครับ ขอประกาศอีกรอบหนึ่งนะครับ นักกีฬาที่แข่งในสนามบูมเซ่นะครับ ในสายสายสี่นะครับ ในสายสี่สนามเจ เราจะแข่งขันถึงสายเขียวนะครับ และสาย สายเคนะครับสนามเค แข่งถึงสายดำนะครับ หลังจากนั้นพักกำลังแล้วจะแข่งขันภูมิเซ่ฟรีสไตล์ต่อครับภาคบ่าย
นี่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 
ไปรายงานตัวก่อน
รายงานตัวเลยลูกไปรายงานตัวเลย
เอาเนี่ย
ไปถือสายอ่ะพ่อไปถึงด้านไหน
หกจุดหก
น้ำไหนไปสู้นะตั้งใจนะไปเร็ว
โค้ดนะ
ไม่ได้เขาให้รายงานตัวก่อนเขารายงานตัวก่อน
อ่าแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
พลังสู้
ติดเหมือนกันติดที่เดียวกัน อ้าว
ข้ามก่อน ข้ามก่อนไงพ่อไง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นั่งรอที่เลย อะไร ฮะ อะไรนะ เออ
ก่อนหายใจนะ
หกจุดศูนย์
เฮ้ย